สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสรุปข่าวการศึกษาประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะ กับคุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวาทินีสกางค่ะ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติสำรวจโรงเรียนที่พร้อมในการจัดสอบระบบ e-testing เชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในระบบ Uninet และเตรียมกำหนดมาตรฐานข้อสอบ O-NET ให้มีมาตรฐานมากขึ้น นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับทราบผลการดำเนินการวัดและประเมินผลการทดสอบทางการศึกษาของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.ซึ่งสทศ.ได้นำคะแนนการทดสอบการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET มาเป็นส่วนหนึ่งในการจบการศึกษาและนำมาวัดผลทางการศึกษามากขึ้นซึ่งในที่ประชุมได้เสนอให้สทศ.กำหนดมาตรฐานข้อสอบ O-NET ให้มีมาตรฐานมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้รายงานความคืบหน้าการพัฒนาการสอบด้วยระบบ e-testing หรือการสอบหน้าคอมพิวเตอร์ซึ่งขณะนี้ได้ร่วมกับ 9 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเป็นศูนย์กลางจัดสอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่สำหรับระบบการสอบ e-testing นี้จะเข้ามามีบทบาทและเป็นมาตรฐานในการจัดสอบในอนาคตและในปี 2558 ที่จะเปลี่ยนรูปแบบการสอบพิซซ่าใหม่ให้มีมาตรฐานระดับโลก ด้านสทศ.เองยังได้สำรวจโรงเรียนที่มีความพร้อมที่จะดำเนินการจัดสอบ e-testing โดยจะเริ่มในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการเชื่อมโยงโครงข่ายอินเทอร์เน็ตในระบบ Uninet หรือของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาได้เห็นชอบและพิจารณาสาระสำคัญสรุปดังนี้ นายจตุรนต์ฉายแสงรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาหรือกพอ.ซึ่งในที่ประชุมได้หารือประเด็นสำคัญในหลายเรื่องดังนี้ 1. เรื่องการพิจารณาโครงสร้างอายุของข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาโดยที่ประชุมได้มีการหารือเกี่ยวกับโครงสร้างอายุของข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากมติคณะกรรมการได้กำหนดเป้าหมายและนโยบายกำลังคนของภาครัฐตั้งแต่ปีพ.ศ.
2542 ให้ลดอัตรากำลังคนภาครัฐทำให้ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษามีจำนวนลดลง โดยข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคม 2556 พบว่ามีจำนวนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาทั้งในมหาวิทยาลัยของรัฐและมหาวิทยาลัยในกำกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจำนวน 32,547 คนและมีพนักงานมหาวิทยาลัยจำนวน 80,056 คน ซึ่งในปี 25-30 ปีข้างหน้า พนักงานมหาวิทยาลัยจะมาทดแทนอัตรากำลังคนของสถาบันอุดมศึกษาทั้งหมด รวมทั้งมหาวิทยาลัยหลายแห่งจะมีการออกนอกระบบ โดยมีความเป็นไปได้ว่าอีก 15 ปีข้างหน้า อาจจะไม่มีข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาเหลืออยู่เลย โดยจะมีแต่พนักงานมหาวิทยาลัยเท่านั้น ที่ประชุมจึงได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ศึกษาวิจัยระบบพนักงานมหาวิทยาลัยที่เข้ามาทำงาน แทนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ว่าส่งผลดีต่อการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย และเป็นไปตามเจตนารมณ์หรือไม่ รวมทั้งได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการบริหารบุคคลของกพอ.ศึกษาวิจัยคุณลักษณะขั้นต่ำของระบบพนักงานมหาวิทยาลัยที่ยอมรับได้ ทั้งสวัสดิการ การวินัย อุทธรณ์ ร้องทุกข์ ที่จะเป็นการวิจัย เชิงนโยบาย เพื่อนำเสนอให้มหาวิทยาลัยนำไปปรับใช้ระหว่างร่างพระราชบัญญัติบริหารงานบุคคล สถาบันอุดมศึกษา ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินงานเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังได้เห็นชอบการขออนุมัติจัดสรรงบประมาณเพิ่มในโครงการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษากลุ่มใหม่จำนวน 52 แห่ง ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏ 40 แห่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล 9 แห่ง รวมทั้งมหาวิทยาลัยที่จัดตั้งด้วยกฎหมายเฉพาะ 3 แห่ง ในระยะเวลา 5 ปี พุทธศักราช 2558 ถึง 2562 โดยใช้งบประมาณจำนวน 68,000 ล้านบาท เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยต่างๆ ให้ได้มาตรฐานการอุดมศึกษา และเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน อย่างไรก็ตามจะต้องนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีทราบ
เลขาธิการกศน.ค่ะเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการจัดกิจกรรมทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์พุทธศักราช 2557 เนื่องในวันครูพร้อมแถลงการจัดกิจกรรมวันครูปี 2557 ที่อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.กล่าวว่าการจัดกิจกรรมงานวันครูได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่องและปีนี้ทางคณะจัดงานได้ขอความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ทีวีไทย และ TNN 24 News ผลิตรายการประชาสัมพันธ์ และจัดรายการพิเศษเพื่อระลึกถึงพระคุณครู ขณะเดียวกันยังได้รับความร่วมมือจากสถานีวิทยุกระจายเสียงหลายแห่ง อาทิ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถานีวิทยุกระจายเสียงราชมงคล สถานีในกำกับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คลื่นวิทยุในเครือ GMM Grammy สถานีวิทยุกระจายเสียงในเครืออสมท สถานีวิทยุกระจายเสียงยานเกราะ สถานีวิทยุกระจายเสียงททบ FM ขณะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา หรือ ETV และสถานีวิทยุศึกษา FM 92 และ AM 1161 ในสังกัดของสำนักงานกศน.ก็ได้ทำหน้าที่ผลิตรายการประชาสัมพันธ์ และจัดรายการพิเศษเพื่อระลึกถึงพระคุณครูอย่างเต็มความสามารถเช่นกัน เลขาธิการกศน.กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการจัดงานวันครูครั้งที่ 58 วันที่ 16 มกราคม 2557 ครุสภาได้กำหนดแก่นสารสาระของการจัดงานว่าเฉลิมพระเกียรติพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 มกราคม 2557 ส่วนกลางจัดที่หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการ และส่วนภูมิภาคจัดขึ้นในวันที่ 16 มกราคม 2557 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทุกเขต ส่วนคำขวัญวันครูในปีนี้คือ เทิดพระเกียรติทั่วล่า กตัญญูบูชา แม่และครูแห่งแผ่นดิน
จะมีนายประภัสแสงคณะอนุกรรมการสรรหาผู้มีคุณูปการต่อการ
คุณอาจลืมเมื่อยืมใคร ได้ทั้งสิ้น แต่ลืมถิ่นแผ่นดินไทยไม่ควรหลง อีก 16 มกราคมค้อมบรรจง บันทึกลงรำลึกครู บูรพาจารย์
เราอาจจะลืมอะไรได้หลายสิ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืม 16 มกราคมนี้ อย่าลืมชวนกันไปไหว้ครู
กระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยสำนักงานกศน.ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ เนื่องด้วยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือสำนักงานกศน.ได้กำหนดจัดการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้นในเดือนมกราคม 2557 ที่อาคารนิทรรศการ 1 และ 2 อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจ ด้านการศึกษานอกระบบ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาครู และผู้ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่ทรงงาน ให้เกิดแนวความคิด และเรียนรู้กระบวนการทำงานที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ตลอดจนช่วยสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูในพื้นที่ทรงงาน ด้านนายประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการกศน.กล่าวถึงความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมการประชุมวิชาการครั้งนี้ว่าสำหรับการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 2 ของสำนักงานกศน.ซึ่งในครั้งนี้จะมี 4 องค์กร ด้านการศึกษาเข้าด้วย ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงเรียนพระปริยัติธรรม และสำนักงานกศน.ภายในงานจะมีการจัดนิทรรศการผลงานด้านการศึกษา ฐานความรู้ต่างๆ และการจัดการเรียนการสอนค่ะ
สสส.และกทม.ผนึกกำลังกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีครั้งที่ 4 ที่สนามหลวงและ 4 ภูมิภาค เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงและพระราชินี และเจริญสติถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราช โดยชวนประชาชนเขียนปณิธานจิตสร้างพระธรรมออนไลน์ พร้อมชมมหาชาติมหาบุรุษละครเพลงแห่งการดับทุกข์อันยิ่งใหญ่ ที่อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ประธานคณะกรรมการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกล่าวว่ากิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดีจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้วที่ท้องสนามหลวงเพื่อสร้างทางเลือกให้กับประชาชนในการเริ่มต้นปีด้วยจิตใจที่สงบมีสติและปัญญาโดยที่ผ่านมาได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยปีที่แล้วมีวัดเข้าร่วมกว่า 10,000 วัด สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมสวดมนต์ในคืนข้ามปีกว่า 30 ล้านคน โดยปีนี้ยังคงมีกิจกรรมดีๆให้กับประชาชนที่เข้าร่วมหลากหลาย มีการสวดอิติปิโส 86 จบ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 81 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และมีพิธีเจริญสติภาวนาถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมตั้งปณิธานจิตทำความดีตลอดปี เพราะธรรมที่ดีที่สุดคือธรรมที่ลงมือทำ โดยเชิญชวนร่วมสร้างพระธรรมพระพุทธรูปออนไลน์ ที่เกิดจากการเขียนสิ่งดีๆที่ตั้งใจทำตลอดปี บนโพสต์อิททั้ง Facebook แอปพลิเคชันมือถือกว่า 100,000 ใบ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเด่นในงานคือละครเวทีพุทธประวัติมหาชาติ มหาบุรุษ ละครเพลงแห่งการดับทุกข์อันยิ่งใหญ่ ธรรมะบันเทิงที่แสดงถึงหลักธรรมเรื่องการให้ของพระเวสสันดร การลดละตัวตนจนนำชีวิตไปสู่ความสงบ การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีทางสสส.ยังได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์และกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจัดสวดมนต์ข้ามปีในเรือนจำและสถานพินิจทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อให้ผู้ต้องขังและเยาวชนในสถานพินิจได้ร่วมสวดมนต์พร้อมกันด้วย การจัดอันดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันประจำปี 2556 มูลนิธิองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทยพบว่าไทยอยู่ในอันดับที่ 102 ดังนั้นมูลนิธิทำดีจึงได้ร่วมกับองค์กรภาคีจัดงานปาฐกถาพิเศษสร้างประเทศไทยให้โปร่งใส โดยในครั้งนี้มีดร.สุเมธ ตันติเวชกุลได้เตือนสติคนไทยให้ใช้หลักธรรมคุณธรรมจริยธรรมละทิ้งในความเห็นแก่ตัวรวมถึงนำข้อผิดพลาดในอดีตมาน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางแก้ไข ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ สร้างประเทศไทยให้โปร่งใส เตรียมพร้อม AEC ว่าปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยมีการทุจริตคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้าในทุกชนชั้นวรรณะ ดังนั้นคนไทยจึงต้องมีสติหยุดกิเลสละทิ้งความเห็นแก่ตัว ตลอดจนรู้จักพอไม่มีความระโมบโลภมากจนเกินตัว รวมทั้งเจ็บแล้วจำ นำข้อผิดพลาดในอดีตมาปรับแก้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสวงหาความร่ำรวยของประเทศในช่วงปี 2537 ถึง 2539 จนถึงยุคเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในปี 2540 ที่สำคัญคนไทยและภาคธุรกิจต้องรู้จักการประมาณตนมีเหตุมีผล ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ซึ่งเป็นองค์ประกอบของ3ห่วงในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในขณะเดียวกันยังต้องน้อมนำอีก2เงื่อนไขมาใช้อย่างจริงจัง ซึ่งนั่นก็คือเงื่อนไขขององค์ความรู้และคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะหลักของคุณธรรมจริยธรรม จะนำพาประเทศลอดพ้นจากวิกฤตและประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามภายในงานดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ยังได้มอบรางวัลผลงานวิจัยในโครงการศึกษาองค์กรสีขาว ต้นแบบของประเทศไทย ให้กับเยาวชนที่ส่งผลงานเข้าประกวด โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยพายัพ รางวัลรองชนะเลิศได้แก่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า รางวัลชมเชยได้แก่มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
สวทช จัดประชุมวิชาการและนิทรรศการค่ะ การใช้เทคโนโลยีด้านอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้เข้มแข็งขึ้นค่ะ ดร.ทวีศักดิ์ กออนันตกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช เปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการประจำปี 2556 ภายใต้หัวข้อ Smart Technology for Smart Community ชุมชนปราดเปรื่องฉลาดเรื่องเทคโนโลยี เพื่อต่อยอดโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ ประจำปี 2556 รอบสุดท้ายโครงการนี้จากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ โดยมีพันธกิจคือดำเนินการวิจัย พัฒนาออกแบบวิศวกรรม และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของอุตสาหกรรมภายในประเทศให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน พร้อมพัฒนาบุคลากร โดยผลักดันภารกิจ 4 ด้าน ได้แก่ Smart Health ด้านการแพทย์ Smart Farm ด้านการเกษตร Smart Service ด้านบริการนวัตกรรมสร้างอนาคต และ Digitize Thailand ด้านสาระดิจิทัล จะเป็นการเชื่อมโยงบูรณาการ Smart Technology ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญในอนาคต อย่างเหมาะสม หวังจะช่วยประเทศไทยเสริมสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจ สังคม และชุมชนของประเทศ เข้าสู่ในระดับอาเซียนและระดับโลกภายในงานมีการจัดแสดงนวัตกรรมมากมาย อาทิ โปรแกรมบริหารจัดการคุณภาพข้าวไทย เป็นระบบเว็บไซต์สำหรับยื่นคำร้องขึ้นทะเบียนเกษตรกร แหล่งผลิตด้วย Google Map ผ่านโมบายแท็บเล็ต นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจวัดวิเคราะห์ฝ่าเท้า พัฒนาเพื่อใช้ในการประเมินรูปแบบเท้า และวิเคราะห์ข้อมูลเท้าเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ด้านการแพทย์ ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และอุตสาหกรรมรองเท้า ที่สามารถทำการตรวจวัด โดยมีผลลัพธ์เป็นการแนะนำรองเท้าที่เหมาะสมกับเท้าของตนเองโดยในปีนี้ผลงานเยาวชนผ่านการคัดเลือกทั้งสิ้น 7 ผลงานด้วยกัน ได้แก่ มหัศจรรย์อาณาจักรแมลง ผจญภัยเกมจับทัพวางแผนในการรบในรูปแบบ 3D โปรแกรมฝึกฝนการคัดลายมือภาษาไทย กอไก่ไรเดอร์ แอปพลิเคชันฝึกฝนการคัดลายมือ เฟซบิท เครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถร่วมมือทำการค้า คาร์บอนคุงไลฟ์แอปพลิเคชันออนไลน์เพื่อสิ่งแวดล้อม Animator โปรแกรมสำหรับสร้างสรรค์ผลงานภาพเคลื่อนไหว 2 มิติ ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวในรูปแบบการวาดการ์ตูน iOrder ระบบการจดรายการสั่งสินค้าอัจฉริยะเพื่อองค์กรธุรกิจ และระบบตรวจวัดการวิเคราะห์น้ำหนักกดบริเวณฝ่าเท้าอัจฉริยะ เครื่องมือตรวจน้ำหนักแรงกดบริเวณฝ่าเท้า เพื่อใช้กับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างของฝ่าเท้าที่ผิดปกติ และช่วยในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานอีกด้วยค่ะ สถาบันออกแบบประเทศไทย องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน องค์กรสื่อและองค์กรเครือข่าย ร่วมเสนอแนวทางปฏิรูปประเทศไทย โดยเน้นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมค่ะ องค์กรเอกชน อาทิ สถาบันออกแบบประเทศไทย องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ สมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย ร่วมจัดเสวนา พลังภาคประชาชนทางออกประเทศไทย ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ที่หอประชุมพุทธคยา อาคารอมรินทร์พลาซ่าโดยครั้งนี้นายธราดล เปี่ยมพงสาร กรรมการสถาบันออกแบบประเทศไทย กล่าวถึงแนวทางปฏิรูปประเทศไทยว่า จากมุมมองของสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย เห็นว่าควรปฏิรูปประเทศใน 3 ด้าน 9 ประเด็น ประกอบด้วย 1. ปฏิรูปการเมือง การปกครอง และธรรมาภิบาล ทั้งปฏิรูปภาคการเมือง โดยเน้นส่งเสริมกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฝ่ายต่างๆ รวมทั้งกำหนดให้มีกระบวนการ มีส่วนร่วมของประชาชน นอกจากนี้ควรปฏิรูประบบราชการและการกระจายอำนาจให้ปลอดจากการเมือง ขณะเดียวกันควรปฏิรูประบบยุติธรรม ระบบตรวจสอบอันเข้มข้น จากภาคประชาชนเพื่อต่อต้านคอร์รัปชัน ฉ้อราษฎร์บังหลวง และเน้นปฏิรูปสื่อสารมวลชน 2. ปฏิรูปสวัสดิการสังคมและการศึกษา โดยให้มีการจัดเก็บภาษีอย่างทั่วถึง มุ่งสังคมสวัสดิการและให้โอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และ 3. ปฏิรูปด้านเศรษฐกิจ ลดความเหลื่อมล้ำ ให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรมด้านดร.มานะ นิมิตมงคล ผู้อำนวยการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ให้มุมมองว่า กฎหมายที่ใช้จัดการกับการทุจริตคอร์รัปชันทำได้ยาก และมีปัญหาในการบังคับใช้ ตลอดจนการฟ้องร้องคดีและบทลงโทษ ก็ทำได้ยากเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงทำให้ไม่สามารถนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ ทั้งนี้ตามกฎหมายมีมาตราที่บัญญัติไว้แล้ว แต่ถูกมองข้าม ไม่นำมาบังคับใช้ เช่น มาตรา 61 องค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค และกฎหมายปกป้อง และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหลายมาตรา ได้เสนอต่อรัฐบาลในทุกชุดทุกสมัยก็ตกไป ไม่ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง
จังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและสถาบันการศึกษา ร่วมกันรณรงค์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพร้อมจัดงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 ณ ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี นายณรงค์อ่อนสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้เป็นประธานในการแถลงข่าวงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีและเป็นการหารายได้เพื่อสมทบทุนให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากปลาโดยเฉพาะปลาช่อนแม่ลารวมถึงสินค้าของดีเมืองสิงห์บุรีและสินค้าโอท็อปให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไป สิงห์บุรีถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เป็นเมืองอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยด้วยการสู้รบของชาวบ้านบางระจันในปีพุทธศักราช 2308 แม้ว่าค่ายบางระจันจะต้องพ่ายแพ้แก่พม่าแต่วีรกรรมในครั้งนั้นก็ยังได้รับการจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของประชาชนชาวไทยตลอดมาและเสน่ห์ของเมืองสิงห์บุรีก็คือการตั้งชื่อถนนในเมืองให้เป็นชื่อของวีรชนชาวบ้านบางระจันเช่นถนนนายแท่นถนนนายดอกถนนนายอินถนนนายเมืองถนนขุนสันเป็นต้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมดีๆมากมายอาทิการจัดนิทรรศการการเกษตรทฤษฎีใหม่นิทรรศการใต้ร่มบารมีนิทรรศการสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีการจำหน่ายสินค้าของดีเมืองสิงห์บุรีการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษสินค้าจากฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริการแสดงของนักเรียนนักศึกษาการจำหน่ายสินค้าราคาถูกและกิจกรรมการกุศลการลุ้นโชคใหญ่ของเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 ในครั้งนี้ยังสามารถแวะเวียนเยี่ยมเยียนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใกล้เคียงกันได้อีกมากมายอาทิการเข้าชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์สักการะพระนอนองค์ใหญ่ณวัดพระนอนจักรีและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นอีกหลายแห่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรี 039-507-135 ในเวลาราชการค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ของวันนี้กันค่ะ บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชนหนึ่งในผู้นำบริษัทพัฒนาที่อยู่อาศัยจัดกิจกรรมปั่นกันปั่น More Give More Give ชวนคนกรุงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันมอบจักรยานให้น้องๆผู้ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารเพื่อใช้เป็นพาหนะในการปั่นไปเรียนหนังสือสำหรับกิจกรรมปั่นปั่น More Give More Give เป็นการเชิญชวนให้คนที่มีหัวใจแบ่งปันมาโพสต์รูปจักรยานลง Instagram หรือ Facebook ของตนเองซึ่งรูปจักรยาน1รูปจะเท่ากับ100 บาทเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดซื้อจักรยานใหม่โดยสามารถแทนค่าภาพทั้งหมดเป็นจักรยานให้น้องๆในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกว่า200 คันและส่งมอบให้น้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทองจังหวัดราชบุรีและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีก3แห่งในจังหวัดกาญจนบุรีได้แก่ 1. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่น้ำน้อยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวัดสุทธาสินีและ 3. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮงเคงไทย สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ